สวัสดีครับมาอีกแล้วครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพระเอกตุ้มตระการชัย Official ครับพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อดีครับ มื้อสันวันดีเขาว่ามื้อมีเศรษฐีเกิดขึ้นอีกคือเก่าครับมื้อนี้ พี่น้องมาจังไหนจังไหนก็คือเขามาหมองเก่าหมองเดิมพี่น้องครับตอนนี้ก็คืออยู่ที่สถานที่ขึ้นรางวัลนะครับมื้อนี้เฮามาอหยังนะครับนำ ดวงโชคลาภของไอ้ไส้มาขึ้นรางวัลให้เพิ่นอีกคือเก่าครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับมื้อนี้ดีใจนำนะครับสำหรับพี่ชายใหญ่อีกแล้วนะก็แม่ๆหลายๆท่านนะครับที่ร่วมสนับสนุน ลอตเตอรี่ครับพระเอกตุ้มตอนนี้มีคนถูกรางวัลนะครับ3เจ้านะครับวันนี้ก็กำลังมาขึ้นรางวัลให้กับ พี่ธนพัฒน์ดีใจนำพี่ธนพัฒน์แล้วก็ แม่อาพรแล้วก็แม่น้อยแก้วสีด้วยนะครับขอบคุณหลายๆที่ซอยสนับสนุน ลอตเตอรี่พระเอกตุ้มและก็ได้โชคได้ ลาภไปก็ดีใจนำสู่ผู้ทุกคนครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศการขึ้นรางวัลและก็ ไปมอบให้กับอ้ายไส้เฮ็ดแบบใดแบบใดครับพี่น้องครับด้วยความที่เรานะครับถูกปุ๊บ ขึ้นรางวัลปั๊บได้เลยครับบ่ยากนะครับว่ามีร้านใหญ่อยู่ร้านเฮียของเราอยู่ตรงนี้ครับ สนามอยู่ตรงที่บขส.เก่านะครับของขอนแก่นนะครับพี่น้องครับบขส.เก่าขอนแก่นมีร้านรับขึ้นรางวัลด่วนมากแล้วก็ รางวัลก็ไม่แพงครับราคาก็ พอดีพอดีพองามครับบาทกว่าๆนะครับบาท50เอาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับ ไปชมบรรยากาศครับพี่น้องครับตอนนี้ก็มาที่ร้านนะครับมาที่ร้านเฮียที่เดิมที่เก่าเจ้าเดิมมาขึ้นรางวัลอีกแล้วนะครับพี่น้องครับก็ร้านนี้ก็ราคาก็เป็นกันเองครับ คือรางวัลกับคือ 1% หรือว่าบาท50ก็ได้ครับวันนี้ก็ดีใจกับลูกค้าที่ถูกรางวัลนะครับ
ดีใจด้วย
มาอีกแล้วครับมาหาเฮียหาเท่าแก่อีกแล้ว
เพื่อความยินดี
ครับรางวัลที่1ก็รับขึ้นนะครับตรงนี้พี่น้องครับ
ใช่แล้ว
รางวัลที่1ก็เฮียก็ใจดีครับราคา หักภาษีก็ น่ารักมากครับ
1%
1%
บวกภาษี50 ตังค์เข้าธนาคาร
ใช่ครับน่ารักน่ารักมากเลย
สบายใจ
ครับ แล้วก็มีรางวัลใหญ่ๆเฮียก็จ่ายรางวัลที่1ก็หลายเจ้าแล้วนะครับ มาได้เลยนะครับพี่น้องที่ใครถูกรางวัลก็มาเลยนะครับที่
กำลังลุ้นอยู่ครับแต่ยามใดผมสิถูก
ย่ามใจห้าสิถือพวกนะครับ
ก็ให้กำลังใจสู้ต่อ
ครับ
อันนี้ไม่ถูกมั้งอันนี้ว่าถูกรางวัล
ถูกรางวัลที่ห้า
อ๋อรางวัลที่
ครับ
เดี๋ยวทำรายการให้เลย
ครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับเฮียก็ใจดีด้วยนะครับเท่าแก่
เดี๋ยวออกบิลให้พร้อมเลยโอ้ย มาตรฐาน
ครับ เท่าแก่ก็ใจดีนะครับมาครับ
เดี๋ยวตัวนี้ติดแล้ว เดี๋ยวเปิดใหม่
ถูกปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับ
ใช่
อยู่ตรงนะครับสถานที่มากง่ายครับพี่น้องครับสถานที่กว้างขวางมากแต่ว่าก็จะมีโครงการว่าจะทำเป็น โอ้ได้ยินข่าวว่าหลายอย่างครับเพิ่นกำลังจะพัฒนาให้เป็น สถานที่ที่ เป็นใจกลางเมืองที่น่าอยู่ครับต่อไปครับ กำลังพอดีก็กำลังมีการเลือกตั้งนะครับวันพรุ่งนี้มีเลือกตั้งท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ แต่ก่อนนี่โอ้สุดยอดครับมองนี่ แหล่งทำมาหากินของหลายๆท่านแต่กี้ผมก็ขับตุกๆอยู่ด้านนี่แหละ
ร้านผมก็เปิดพร้อมบขสได้อยู่นี่
เอ้ยนะครับ
ก่อนนี่
ร้านเท่าแก่ก็อยู่พร้อมบขสเลย
เขาหนีหมดแล้วผมยังอยู่
<laughs> นะครับอุ่นใจครับถ้ามาหาเท่าแก่เราอุ่นใจนะครับ นะครับ ใจดีด้วยนะครับแล้วก็
ก็สรุปนะครับถูกเลขท้าย2ตัว2ใบนะครับ
ครับผม
เลข3ตัวหน้าอีก2ใบ
ครับ
รางวัลที่5ก็อีก2ใบนะครับ คนอะไรโชคดีขนาดนี้
ครับ
ใช่เป็นปอบหรือเปล่า
ไม่เป็นปอบครับ <laughs> กำลังรักษาหายอยู่ครับ
เดี๋ยวออกบินมาเลยจะ
ครับ
เนี่ยเราก็มีหมก
มีมุกเฮียแล้วก็อารมณ์ดีครับอารมณ์ขันครับ
อารมณ์ดี
นะครับ สบายสบายพี่น้องมาเลยเด้อครับเด้อนะครับสถานที่ตรงนี้
ครับอันนี้ก็ถูกแล้วนะครับ3ตัวล่างนะครับได้อีก
โอ้โห
8,000 นะครับ 8,000 ก็จะหักถูกๆนะครับหัก 1% บวกภาษี50 ตังค์นะครับ
นี่นะครับ
ครับ
เฮียใจดี
เหลือ 7,880 จ้ะ
ครับ แต่ว่าพี่น้อง
อันนี้รับเงินสดนะครับ จ้ะ7880
ก็เลยน่าจะดีใจครับดีใจน้ำเด้อนะครับใครที่ดวงดีนะครับผมก็ดีใจกับ ทุกท่านนะครับพี่น้อง FC เฮาทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้ก็มากับจีเลียวจีเลียวก็ สักมื้อหนึงก็สิแม่นของคิวของจีเลียวกับของ เฮาบ้างเนาะเบียวเนาะ
เห็นแล้วว่านั่งเฝ้าซุมื้อมันสิบ่ถืออีหลีบ่
แม่นเฮาเป็นคนเฝ้าปานนี้เนาะ
7880 ครับ
นั่งเฝ้าแผงซุมื้อมันสิบ่ถืออีหลี
โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
ครับ ขึ้นง่ายครับพี่น้องมาเลยเด้อนะครับตอนนี้สถานที่ของ ร้านของเท่าแก่ก็หาง่ายครับมีอยู่ร้านเดียวเอื้องเครื่องเลยครับ เดี๋ยวเห็นง่ายนะครับมา แล้วก็ถูกปั๊บมาได้เลยนะครับไม่ต้องรอถึงพรุ่งนี้นะครับ มาได้มาได้ครับ นี่บขส.เก่าพี่น้องนี่ครับบขส.เก่าเด้อนะครับ ก็เท่ากับธนาคารนะครับ ภาษีหักเท่ากันเลยนะครับ โอนครับโอน
ตามรายการนี้นะครับ
ครับ คร
เดี๋ยวขัอเบอร์บัญชีมาด้วย
บ เบอร์บัญชี
รวมทั้งหมด 52,000 บาท
ฮัลโหลครับ
เว้ยครับน่ารุ่นน่ารุ่นดีใจครับดีใจดีใจกับผู้ที่ถูกนะครับแต่ว่าคนที่ยังไม่ถูกก็เป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะครับ รางวัล หักภาษีละที่จ่ายครับไม่แพงนะครับไม่แพงไม่แพงแล้วก็ ขึ้นมาฮอดถือปั๊บมาเลยครับพี่น้องครับเปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวันของเฮียรับรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งก็รับครับผม บ่ต้องไปฮอดประตูน้ำ สนามบินน้ำก็ได้ครับพี่น้องครับมาเลยนะตรงนี้นะครับบรรยากาศดีแล้วก็เฒ่าแก่ก็อัธยาศัยดีครับเว้านัวหัวม่วนเรามีฮอดมุก ให้เล่นตลกปกฮาม่วนคือหยัง
โอนเนาะ
นะครับ
จ้ะ ไหนขอบิลเมื่อกี้อยู่ไหนล่ะ
ครับผมนี่ครับ
บิลเนาะเดี๋ยวขอเบอร์บัญชีนิดนึง
ครับ
อ้าวบอกเลยก็ได้
ครับ
ไม่ต้องมาเขียนเบอร์บัญชียาก
อ่ะถือ ครับผม
ธนาคารอะไรครับ
ไทยพาณิชย์ครับ
ไทยพาณิชย์เนาะ ขอหมายเลขครับ
นี่ครับผม
849
ดีใจกับอ้ายเพิ่นนำเด้อครับผม
จ้ะ
260
จ้ะ
บาดใดผู้ผมนั่งเฝ้าอยู่ผมก็ซื้ออยู่เดะงวดละใบสอง
7822
จ้ะ
ใบมันก็บ่ถูกจักเที่ยพี่น้อง
ได้เงินทั้งหมด 51,220 นะครับ
ครับ
ผู้โชคดีคุณประสิทธิ์ชัยศักดิ์เนาะ
ครับ
51220คุณประสิทธิ์ครับ
เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมีรางวัลใหญ่ๆ <laughs> พอดีก็ลงอยู่
เออ
1,500 ใบ
เหรอ
ครับ
โอ้โชคดีให้ นี่อันนี้นะ ผมว่านะแล้ววัดที่หนึ่งนี่ก็จะเข้าคนขายอยู่แล้วแหละ จ้ะ เดี๋ยวให้ดูคุณประสิทธิ์
เขียนชื่อเบอร์โทรเรียบร้อยแล้วเนาะ เป็น
ครับ
ครับ
4,000เป็น
ผม
ตรวจสอบสลิป
8,000 นะครับ
ขอบคุณมากครับเฒ่าแก่ครับ
จ้า โชว์พร้อม
ครับ
ครับสลิป
มาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ
โอนแล้วเรียบร้อยครับผม
จ่ายจริงนะครับจ่ายจริง
เฒ่าแก่ก็ใจจริงครับเฒ่าแก่ก็ใจดีด้วยครับน่ารักครับอัธยาศัยดีม่วนๆพี่น้องครับเข้ามาเด้อผู้โชคดีมาเอาโชคดีนำผู้เพิ่นให้รางวัลยิ้มแย้มแจ่มใสครับนี่ฉะนั้นแล้วเวลาซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อย่าหนาบูดหนาบึ้งนะพี่น้องเด้อ
จ่ายจริง
<laughs> อารมณ์ดีครับเดี๋ยวมันก็จะมีโชคมาให้นะครับพี่น้องครับเอาขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันบรรยากาศก่อนนะครับตอนนี้บรรยากาศนะตอนนี้นะครับสำหรับการมาขึ้นรางวัลนี่กะนะครับ
จ้า
การมาขึ้นรางวัลนะครับพี่น้องมาบ่ยากเด้อนะครับพี่น้องเข้ามาครับบขส.เก่านะครับบขส.เก่าพี่น้องนะครับเดินทางมาได้เลยนะครับเดินทางมาสะดวกด้วยนะครับสถานที่จอดรถกว้างขวางครับสำหรับร้านของเฒ่าแก่ก็โอ้ยพุ่นอ่ะป้ายโฆษณาอันบักไงครับพี่น้องครับ ขึ้นรางวัลพร้อมภาษีแค่ 1.5% เท่านั้นครับเซากันกับธนาคารแหละพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องครับ ถือว่า วันนี้ก็ ดีใจด้วยกับผู้ที่โชคดีนะครับก็คืออ้ายใหญ่นะครับเพราะว่าอ้ายใหญ่เราติด รางวัลมา2 งวดแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากโชคดีนะครับอยากมี เหมือนโชคดีเหมือนกับพี่ธนพัฒน์อย่าลืมพี่น้องครับสั่งจองกันเข้ามาได้เด้อครับลอตเตอรี่ของพระเอกตุ้มรางวัลใหญ่เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีคนถือต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วเด้อพี่น้องครับจังไดก็ฝากสนับสนุนซอยเบื้องแย่งนะครับแต่ว่าโอกาสต่อไปอาจจะเป็นของพระเอกตุ้มกับพระเอกเบียวมาขึ้นเองก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นกำลังใจให้กับสองพระเอกหนุ่มเด้อพี่น้องเด้อนะครับในนามของประสิทธิ์น้อยเสียงทองพร้อมกับอัจฉริยะเสียงทองหรือว่าเบล อัจฉริยะเพชรลำเพลินพี่น้องครับซอยเป็นกำลังใจหักเพียงพี่น้องคือเก่านะครับด้วยความคิดว่าคิดถึงพี่น้องงวดต่อไปนะครับผู้ใดที่สั่งจองอย่าลืมครับวันที่6ลอตเตอรี่มาอีกครั้งนะครับพี่น้องอยากจะสนับสนุนหรือว่าอยากจะลองเสี่ยงโชค รุ่นรางวัลพี่ธนพัฒน์งวดนี้ไม่ได้ซื้อช่วงท้ายนะครับรางวัลที่ถูกนี่คือหลังจากลอตเตอรี่มาวันที่21พี่ธนพัฒน์สั่งจองก็เลยได้ต้นงวดเลยครับแต่ว่า งวดที่แล้วสั่งตอน งวดที่แล้วเราสั่งตอนนั้นมือสุดท้ายก็ได้รางวัลนะครับแล้วก็งวดนี้เราสั่งตั้งแต่ต้นงวดเลยนะครับก็ได้ไปรางวัลที่5นะครับดีใจด้วยนะครับดีใจกับทุกท่านเลยนะครับพี่น้องก็อย่าลืมเด้อจากสนับสนุนรางวัลนี้รางวัลก็ขึ้นอยู่กับดวงของพี่น้องนะครับผมเป็นคน ดูแลโชคไว้ให้พี่ให้น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้องซอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ซอยติดตามผลงานการแสดงของทีมงานสองพระเอกหนุ่มนะครับพระเอกตุ้มตระการชัยพร้อมกับเบลอัจฉริยะ เพชรลำเพลินนะครับผมประสิทธิ์น้อยเสียงทองก็ยังอยู่รับใส่พี่น้องคือเก่านะครับในรูปแบบของลำซิ่งอยากได้ลำซิ่งติดต่อมาครับพี่น้องครับอัจฉริยะเสียงทองก็กำลังหัดนะครับ โอกาสหน้าอาจจะเฉิดฉายบนเวทีลำซิ่งได้ต่อไปครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องจงมีความสุขถูกหวยรวยลอตเตอรี่คือเพิ่นในเด้อสาธุในเด้อพี่น้องครับฮักแพงครับสวัสดีครับพ้อกันคลิปต่อไปครับผม